กระบวนท่าเพลิงนรกโรกัน ultimate skill ปราณเพลิงกระบวนท่าเพลิงนรกโรกันใส่กับศัตรูทั้งหมดสี่ตัว damage หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเลยโอ้โหหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเลยกับเซนหลับพันทันงูเทนเงินแล้วก็เคียวจูโร่และโดน debuff ลดความเสียหายจากทักษะเพิ่มเขาก็ขอก้มกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนๆน้องน้อง number one number ตึงและมิตรรักแฟน Demon Legend อนิเมะดังจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรอยู่กับช่องชาวเดอะแก๊งไก่เอกเอกเอกเรามาพบกันอีกเช่นเคยในวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์มีเพื่อนๆและน้องๆที่ถามกันเข้ามาข้อที่หนึ่งพี่รีวิวทีมหลักควรจัดรูปแบบยังไงข้อที่สองเนี่ยพี่ request อาคาสะให้หน่อยครับข้อที่สามเนี่ยเฉลย หนึ่งถึงยี่สิบ ด่านมินิเกมจับคู่เซนให้หน่อยผมบอกได้เลยว่ารอคิวการตัดต่อได้เลยเพราะบางทีพี่จะบอกว่าเมมมันเต็มนะนะ <laughs> คลิปเยอะบางคลิปก็สิบห้านาทีหลายๆไฟล์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะครับผมและมีน้องที่ให้สอนดาวน์โหลด iOS ของเวียดนามผมต้องขอโทษจากใจเลยเพราะว่าผมหาไม่เจอจริงๆเราเข้ามาดูกันกับการอัปเดตเกมและ meta ตัวที่เข้ามาใหม่วันนี้พี่ก็จะมารีวิวเรนโงคุเคียวจูโร่ร่างฮอนโร่เฮ้ยอสูรก่อนที่เคียวจูโร่จะเป็นอสูรนั้น character และบทบาทของเคียวจูโร่เป็นคนที่จิตใจดีห่วงใยผู้อื่นเขาเป็นเสาหลักเพลิงและวลีเด็ดที่เรนโงคุเคียวจูโร่พูดก็คือคำว่า
จงใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิ ต่อให้ต้องเผชิญกับความอ่อนแอ หรือความขลาดกลัวของตนเองเท่าไหร่ จงปลุกไฟในจิตใจ จงกัดฟันมุ่งไปข้างหน้าต่อไป จงเติบโตยิ่งขึ้นไป และในคราวหน้าพวกเจ้าจะเป็นเสาหลักที่คอยค้ำจุนหน่วยพิฆาตอสูร
ซึ้งเลยไหมล่ะผมบอกได้เลยว่าน้องมุจิโร่นักล่าตก meta สายรถฮิวไปเลยแน่นอนเป็นตัวที่จะมาฆ่าพวกโร่หนาๆมีใครบ้างท่านสมาชิกเกียโกะมุจิอิโร่คุงร่างแรกและตัวที่เข้า meta หลังมิซึริในชุดดังโงะที่จะเพิ่มโร่ให้กับพันธมิตรถ้าเจอกับเรนโงคุเคียวจูโร่ร่างฮอลโร่อสูรใน พี วี พี แล้วล่ะก็ตึงมือแน่นอนก็เราจะเข้ามาดูกับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เป็น CARNIVAL ของเรนโงคุเคียวจูโร่เรามาดูกับร้านค้ากันเลยตรงนี้ที่น่าสนใจมากๆก็จะมีให้ซื้ออย่างเช่นมิซึริแล้วก็หีบ CARNIVAL ที่สามารถได้ดอกไม้และโคมไฟในการสั่งซื้อด้วยละก็ห้าร้อย diamond ก็จะได้ CARNIVAL ทั้งหมดสิบชิ้นแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนที่สามารถซื้อได้ก็จะมีมิซึริไฟมุจิโร่ลมชิโนบุน้ำในราคาทั้งหมด สองหมื่น diamond โคตรคุ้มถ้ามี diamond เหลือนะ <laughs> และตัวละครที่ติด meta อย่างเช่นเรนโงคุเคียวจูโร่อสูรในราคา สองหมื่นห้าพัน diamond ก็ผมก็ได้สั่งซื้อมาที่เรียบร้อยเพื่อจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ดูน้องๆได้รับชมกันได้เลยพี่ก็ได้ทำการซื้อเรนโงคุอสูรในราคา สองหมื่นห้าพัน diamond ตอนนั้นเหลือเงินอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ก็เลยไปเก็บกับภารกิจนิดๆหน่อยๆก็ได้เพชรเข้ามาแล้วน้องๆก็ทำแบบพี่ก็จะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าตัวละครมันถูกมากๆ CARNIVAL เนี่ย ซึ้งใจจริงๆและใจฟูมากๆเลย โอเคครับ เป็นโมเดลของเรนโงคุเคียวจูโร่ร่างอสูรทรงผมยาวสีส้มตัดแดงขาว หน้าผากมีเขาสองข้าง ในตาลุกเป็นไฟ body ลายสีดำ มีรูเหมือนอรัญคาตรงท้อง ผ้าคลุมดำไฟ มือข้างขวาถือดาบแห่งไฟ เป็นโมเดลที่คล้ายๆกับตำนานอสูรญี่ปุ่น ยักษ์โอนิ เราอยู่กันกับเรนโงคุอสูร เอส เอส อาร์ หนึ่งดาวส้ม ธาตุปีศาจ สายนักฆ่า เลเวล สองร้อยห้าสิบ พลัง power หกแสนสี่ พลัง power เยอะกว่าอาคาสะไฟอยู่ที่ ห้าแสนสาม เราเข้ามาดูกับค่าพลัง stat ของ power เรนโงคุอสูรกัน พลังจู่โจม damage อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน เค พลังค่า เอช พี อยู่ที่ หนึ่งล้านจุดศูนย์สอง เอ็ม ค่าพลังเกาะอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง พลังความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้า หน่วย ถือเป็นเรนโงคุเคียวจูโร่อสูรที่เพิ่มค่าพลังการลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเมื่อเปรียบเทียบกับมิสริไฟแนวหน้า เอส เอส อาร์ Level สองร้อยห้าสิบ หนึ่งดาวส้มแล้ว ค่าพลังจู่โจมของมิสริแนวหน้าจะอยู่ที่พลัง สี่หมื่นเจ็ดพัน ค่า damage จะน้อยกว่าเรนโงคุอสูรประมาณ สี่หมื่น หน่วย ค่าพลัง เอช พี ของมิสริแนวหน้าจะอยู่ที่พลัง หนึ่งจุดสามสี่ ล้าน ค่าพลัง เอช พี จะเยอะกว่าเรนโงคุอสูรประมาณ สามแสนสองหมื่น หน่วย ค่าพลังเกราะของมิสริแนวหน้าจะอยู่ที่พลัง สองพันเก้าร้อย ค่าเกราะจะเยอะกว่าเรนโงคุอสูรประมาณ ห้าร้อยสิบแปด หน่วย และค่า speed ค่าความเร็วของมิสริแนวหน้าจะอยู่ที่พลัง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ค่าความเร็วจะเยอะกว่าเรนโงคุอสูรประมาณ สิบสอง หน่วย สรุปแล้วเรนโงคุเคียวจูโร่อสูรจะได้ค่า stack damage ที่เพิ่มเยอะมากๆ และยังลดความเสียหายที่ได้รับลงอีก เป็นคอม combo ที่เล่นได้ก็จะมีเซนนามิ เรนโงคุไฟ ทันจิโร่คามาโดะ เนซึโกะคามาโดะ ถ้าใส่ artifact ชุด เอ ที เค แล้วก็ก็จะตีได้โหดจัดจัดถัดไปเราจะเข้ามาอ่าน skill แรกกันเลย skill ultimate นรก สร้างความเสียหายโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลัง Attack ให้กับเป้าหมายแบบสุ่ม สี่ เป้าหมาย สร้างเอฟเฟกต์เผาไหม้ โจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack เป็นเวลา ห้า turn และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดใช้งานเครื่องหมายไฟกับศัตรูที่ถูกโจมตีเป็นเวลา สาม turn เครื่องหมายไฟเมื่อสิ้นสุดแต่ละ turn สำหรับเอฟเฟกต์พิษหรือเผาไหม้หรือการเลือดไหลจากประเภทที่ปรากฏบนเป้าหมายจะสร้างความเสียหายเท่ากับ เก้าร้อย หรือส่วน หนึ่งพั พันสามร้อย หรือส่วน หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีโดยบายพาสโร่บายพาสโร่แปลผิดคือการโจมตีที่ไม่สนใจโร่นั่นเองเฮ้ยเป็นการสร้างความเสียหายแถมยังสร้าง debuff เผาไหม้ได้สูงถึง ห้า turn และยังตีไม่สนใจโล่ของเป้าหมายทีมไหนที่มีเกียโกะมิซึริโร่หนาก็เรนโงคุอสูรตึงเปรี้ยแน่นอน passive ติดตัวสองเปลวไฟแห่งความมืดเพิ่มการโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุขภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุขภาพก็คือค่าพลังเลือดหรือ เอช พี นั่นเอง passive ติดตัวสามพลังจิตแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์เมื่อสิ้นสุดแต่ละ turn สำหรับศัตรูแต่ละตัวที่ได้รับผลจากพิษหรือเผาไหม้หรือการเลือดออกมีโอกาส สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบเอฟเฟกต์ควบคุมหนึ่งรายการศัตรูที่มีเอฟเฟกต์หลายรายการนับเป็นหนึ่งรายการศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากการเผาไหม้จะได้รับความเสียหายจากทักษะลดลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากเลือดออกจะมีประสิทธิภาพการรักษาลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากพิษจะลดการโจมตีของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn ถัดไปเป็นเรนโงคุอสูรที่ตีพื้นฐานจะติดพิษเผาไหม้หรือเลือดออกแถมการติดแต่ละตัวของเป้าหมายจะลดค่าพลังต่างๆได้โหดอีกด้วย passive ติดตัวสี่สายเวทมนต์ปีศาจไฟการโจมตีปกติกำหนดเป้าหมายศัตรูสามตัวแบบสุ่มสร้างความเสียหายโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลัง Attack พร้อมเอฟเฟกต์เผาไหม้การโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn และมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เลือดออกโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn เฮ้ยเป็นการโจมตีพื้นฐานปกติที่ยังเพิ่ม debuff เผาไหม้หรือเลือดออกสูงสุดได้สาม turn เลยทีเดียวถัดไปเราจะมาเพิ่มพลังของเรนโงคุอสูรกันเลยนะว่าเขาจะมีพลังที่ damage powerful แค่ไหนกับการโจมตีผมบอกได้เลยว่าเรนโงคุอสูรตัวนี้ไม่ควรพลาดจริงๆเพราะเขาสามารถลงได้กับ comp ที่สามารถเล่นในการหาคาบ rune ก็ได้เป็นด่านความท้าทายฮาชิระที่สู้กับมิซึริ เอ็น พี ซี น้ำอ่ะอืมก็สามารถลงเป็นเรนโงคุอสูรแล้วก็ควบคู่กับเซนามิลมได้คือแบบ combo แบบโคตร perfect <laughs> แบบจากใจเลยนะถ้าแบบเราปั้นขึ้นสิบเอ็ดดาวหรือสิบสองดาวเนี่ยก็คือมันจะทำ damage ได้แบบโคตรจะรุนแรงเลยอืมก็เพิ่มพลังกันอยู่นะหินสีเหลืองหินเลื่อนขั้นทั้งหมด หนึ่งพัน ได้เปิด passive ทักษะใหม่เข้ามาแล้วก็เพิ่มเลเวลหินหยกเพิ่ม stack power ของเรนโงคุอสูรอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วก็ให้กับทีมตนเองด้วยอุปกรณ์แดงนะอืมอุปกรณ์แดงดังดาวแล้วก็แหวนปีศาจสร้างความเสียหายกับศัตรูฮีโร่แนวหน้า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังจู่โจม หกร้อยแปดสิบ เปิดใช้งานกับฮีโร่ของฝ่ายไฟค่า เอช พี สิบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปิดค่าพลังของ Yes Do เคโดแหละเอ้ยแล้วก็มีค่าพลังต่างๆที่จะสามารถเพิ่มเติมได้อีกไหมอยู่ที่พลัง power สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เอาละเราจะมาโจมตีกันเลยกับที่อารีนากันนะครับผมก็ขอเลือกอารีนาก่อนนะกันเฮ้ยใครจะเข้ามาโจมตีกับผมก็เข้ามาทดสอบ skill กันได้นะเรนโงคุเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตรึงเปี้ยตึงเปรี้ยพลังค่า power ของฝ่ายศัตรู หกแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน พลังสีแดงเดี๋ยวผมขอเอารถลงก่อนนะกันเอาเป็นอาคาสาไฟมายืนเดี่ยวเลยพลังค่า damage อยู่ที่พลัง power สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน กับเลเวลหนึ่งร้อยนะก็ให้เรนโงคุอสูรเนี่ยโดนโจมตีแบบเดี่ยวๆเลย แล้วเขาก็โจมตีสามเป้าหมายติดทักษะ debuff burn ไฟ กระบวนท่าเพลิงนรกโรกัน ultimate skill ปราณเพลิงกระบวนท่าเพลิงนรกโรกันใส่กับศัตรูทั้งหมดสี่ตัว damage หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเลยโอ้โหหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเลยกับเส้นหลับพันทันงูเทนเงินแล้วก็เคียวจูโร่และโดน debuff ลดความเสียหายจากทักษะเพิ่มเข้าไปอีก ปาดหน้าเค้กเข้าไปกับเรนโงคุอสูรอีกรอบหนึ่งแล้วก็โจมตีกับเคียวจูโร่ร่างคน โอเคจบกับแมตช์แรกแล้วขอเลือกทีมที่แบบตึงๆแบบตึงมือหน่อยละกันนะค่าพลัง damage นี่เลยฝ่ายสีแดงอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นหกพัน ฝ่ายเราอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน สีน้ำเงินก็จะดูว่าจะตึงมือไหมและอยากจะรู้ว่าการลดความเสียหายของเรนโงคุอสูรเนี่ยการลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะหนาแน่นแค่ไหนเรามารับชมกันเลย
褒めてやってもいい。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 左手と左目を失ってどうする。銃の鏡生成褒めてやってもいい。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 
褒めてやってもいい。左手と左目を失ってどうする。褒めてやってもいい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 。左手と左目を失ってどうする。褒めてやってもいい。褒めてやってもいい。褒めてやってもいい。
กระบวนท่าเพลิงนรกโรกัน อ่าถึกพอตัวอยู่นะเรนโงคุอสูรเนี่ยคือแบบโจมตีเข้ามาแบบเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะโดน stun อย่างเดียวเลยนะแล้วก็โดนงูรัดพิษเข้าไปก็ตายหมู่กันเลยทีเดียวก็แบบถึกมากโอเคแล้วตอนนี้จะมาลองกับ comp combo ที่จะใส่เซนามิลมลงไปก็จะมีเรนโงคุอสูรเซนามิลมแล้วก็ตัวหลักๆที่จะช่วย support กับเรนโงคุอสูรได้ เอาล่ะนี่เลยค่าพลัง ห้าล้านจุดเก้าแปด เอ็ม ส่วนเราก็จะเพิ่มเป็นชิโนบุน้ำลงไป แล้วก็เพิ่มเป็นเก็กโกะเซนามิลม อืมสามตัวนี้ดีพอไหม ขอเลือกอีกสักสองตัวละกันที่จะลงทีม ก็มีทามโยะนะ แล้วก็เอาทามโยะมาอยู่หน้า และก็อีกสักตัวหนึ่งละกันเป็นเซนหลับเอามา stun หน่อยละกันเผื่อเขาโจมตี stun บ่อยเกินอะไรอย่างนี้ มาเริ่มกับแมตช์ที่สามกันเลย ไฟ
いい修行になった。褒めてやってもいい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 。
褒めてやってもいい。褒めてやってもいい。
เอาละโจมตีปกติโดนสามเป้าหมายกิยูมุจิอิโร่โอบาไดงูขาวโอ้โหติด debuff อย่างเยอะทั้งเผาไหม้เลือดไหลลดการรักษาลดความเสียหายจากทักษะและลด damage ลดเกราะจากเซรามิอีกเข้าคอม combo มากๆเลย
褒めてやってもいい。
กระบวนท่าเพลิงนรกโรกัน
父の方、おぼろ。いい修行になった。
กระบวนท่าเพลิงนรกโรกัน
いい修行になったよ。
เอาละครับเพื่อนๆและน้องๆที่มีความคิดไอเดียกับเรนโงคุเคียวจูโร่อสูรอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้โพสต์ได้เลยครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคิดว่าเรนโงคุเคียวจูโร่ร่างอสูรเนี่ยเป็นตัวที่แจก debuff เลือดไหลเผาไหม้การติดพิษลดการ heal ลดการโจมตีลงของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดีทั้งถึกจึงทำให้มุจิอิโร่นักล่าลูกรักของผมเนี่ยตก meta ไปเลยแหละเล่นได้เท่ากับทุกคอม combo เลยกับสาย debuff ก็จบกับการรีวิวเรนโงคุอสูรชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกเพื่อที่จะไม่พลาดกับเกม Demon Legend ดาบพิฆาตอสูรแล้วพบกันใหม่เพื่อนๆชาวเดอะแก๊งไก่เอกเอกเอก See you again thank you for watching.